ดาวเคราะห์น้อยที่มีโอกาสจะพุ่งชนโลก มันเป็นยังไง มีโอกาสพุ่งชนมากน้อยแค่ไหน และทำไมถึงเพิ่งจะมาเป็นข่าวเลยครับ สวัสดีครับผมพลครับ และวันนี้จะมาพูดเรื่องดาวเคราะห์น้อยที่มีโอกาสที่จะชนโลกนะครับ ที่ชื่อว่าอะโพฟิสให้ง่ายยิ่งขึ้นเลยครับ เอาละครับ วันนี้นะมีข่าวในเรื่องของดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อว่าอะโพฟิสนะครับที่ดาวเคราะห์น้อยตรงนี้เนี่ยมีการคำนวณมาใหม่ว่ามีโอกาสที่จะพุ่งชนโลกในอีก สี่สิบ กว่าปีข้างหน้า ในเนื้อข่าวเขียนประมาณว่ามีโอกาสพุ่งชนโลกจะทำให้เกิดพลังระเบิดที่แรงมากๆเลย ตรงนี้จริงๆแล้วมันมีโอกาสเท่าไหร่กันแน่ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันครับ YouTube บอกผมว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆของคนดูคลิปผมที่กด subscribe นะครับ ก็ช่วยกันหน่อยนะครับ กดติดตาม subscribe ให้หน่อยนะครับ เปอร์เซ็นต์มันน้อยจริงๆนะครับ อะโพฟิส ครับ เป็นดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อเต็มๆของมันคือ เก้าเก้าเก้าสี่สอง นะฮะ ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะ สำหรับดาวเคราะห์น้อยตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อยใหม่หรืออะไร เพราะนักดาราศาสตร์เนี่ยได้ทำการค้นพบเจอตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วเลยครับ สิบหก ปีผ่านมาแล้วนะครับ ที่น่าสนใจของดาวเคราะห์น้อยตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเคยถูกคำนวณและคาดเดาไว้ว่ามันมีโอกาสนะครับ ใช้คำว่ามีโอกาสที่จะพุ่งชนโลกนะครับ อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบเก้า เคยถูกนะฮะ ย้ำอีกที เคยถูกคาดการณ์ว่ามีโอกาสชนโลกอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วนักดาราศาสตร์ก็ตัดข้อนี้ทิ้งไปแล้วครับ แต่สำหรับเรื่องราวของปี สองพันหกสิบแปด หรืออีก สี่สิบแปด ปีข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้นะฮะ เรายังไม่สามารถตัดข้อตรงนี้ออกไปได้เลยครับ แต่ถึงแม้ว่าจะยังตัดไม่ได้ จะยังมีโอกาสอยู่ แต่โอกาสของมันนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสจะชนโลกนะครับ เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยแหละครับ ถ้างงว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันน้อยขนาดไหน ลองคิดภาพดูว่าในกล่องหนึ่งครับ มีลูกบอลอยู่ ห้าแสนสามหมื่น ลูก แล้วมีอยู่แค่หนึ่งลูกที่จะจับออกมาแล้ว อุ๊ย ชนโลก มันน้อยอย่างนั้นแหละครับ ที่มันเป็นข่าวตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันได้มีการเบี่ยงเส้นทางไปแหละครับ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่ายาคอฟสกี้เอฟเฟกต์แหละครับ พูดง่ายๆมันก็คือแรงที่เกิดจากความร้อนที่มีผลต่อดาวเคราะห์น้อยตรงนี้นะครับ ไอ้เจ้าเอฟเฟกต์ตรงนี้มันเกิดขึ้นจากเจ้าดาวเคราะห์น้อยตรงนี้มันมีฝั่งหนึ่งที่ร้อนนะครับ มีการรับนะฮะความร้อนเกิดการที่มันเนี่ยดูดเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วสุดท้ายครับมันมีการแผ่เป็นรังสีความร้อนออกมา แล้วไอ้เจ้ารังสีความร้อนตรงนี้แหละครับที่มันผลักดาวเคราะห์น้อยให้มันเลื่อนออกไปแต่ถ้ามันเป็นวัตถุหรือดาวที่ใหญ่ๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันน้อยมากจนแทบจะไม่มีผลอะไรกับดาวตัวนั้นเลยแหละครับซึ่งแรงตรงนี้แหละครับทำให้ดาวเคราะห์น้อยตรงนี้เนี่ยมันเบนออกจากวงโคจรเดิมนะฮะและนั่นเองเป็นผลทำให้นักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์เนี่ยต้องคอยติดตามนะฮะและคำนวณถึงผลที่มีโอกาสที่จะพุ่งชนโลกแหละครับสุดท้ายแล้วครับผมเชื่อว่านักดาราศาสตร์เองเนี่ยก็จะใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เองแล้วก็ดาราศาสตร์เข้ามาช่วยทำการค้นคว้าวิจัยศึกษาต่อนะครับและคำนวณออกมาว่าไอ้ความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยมันเสี่ยงจริงหรือเปล่าสุดท้ายเราก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจอะไรไปนะครับเพราะผมเคยพูดเรื่องราวของดาวเคราะห์น้อยไว้แล้วว่ามันผ่านโลกบ่อยมากๆจนบางทีมันกลายเป็นเรื่องปกติเลยดูได้ที่คลิปบนนะครับและคลิปล่างคือ playlist กับเรื่องราวที่เป็นกระแสในตอนนั้นจะเป็นยังไงอย่าลืมดูและกดติดตาม subscribe กลมๆข้างล่างนี้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราทั้งคลิปวิทยาศาสตร์และคลิป ดี ไอ วาย ต่างๆมากมายเลยสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ